ว่าตอนนี้เธอต้องการคำตอบ และความช่วยเหลือจริงๆซะก่อน ก่อนที่ความหวาดกลัวในใจจะกลืนกินเธอจนหมด เมื่อเธอออกจากร้านขายของยายหนุน หัวใจของน้อยยังคงเต้นแรง แต่เธอก็รู้ว่าต้องเดินหน้าต่อไป ภาพของปทุมที่ยังวนเวียนอยู่ในใจของเธอทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกตามล่าอยู่ในทุกย่างก้าว คืนนั้นท่ามกลางความเงียบงันและความมืดที่ปกคลุมไปทั่วบ้าน น้อยพยายามข่มตาหลับอยู่บนเตียง แต่หัวใจของเธอกลับเต้นแรงราวกับรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังเฝ้ามองเธออยู่ เสียงกรอบแกรบของไม้เก่าๆและเสียงลมพัดแรงเป็นระยะทำให้เธอไม่อาจข่มตาลงได้ เธอรู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยแรงบางอย่างที่ไม่เป็นมิตร ความเย็นยะเยือกซึมผ่านอากาศหนาว พร้อมกับบ้านหลังนี้ที่ไม่ต้องการให้เธอพักผ่อน